สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ หมายถึงการมีความหวัง มีความฝัน เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ การที่มีความพอใจในตัวเองมากขึ้น มีจิตใจที่อบอุ่นนะคะ ชื่นบาน มีความคิดในแง่บวกมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับการมองโลกในแง่ดีนะคะ การมีความสุขกับงานที่ทำอยู่ หรือว่าช่วงชีวิตช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าราบรื่นไม่ลำบากขัดสน บางรายก็เกี่ยวกับการทำงานสืบสานเรื่องของธุรกิจครอบครัวนะคะ การช่วยเหลืองานในครอบครัวก็ได้นะคะ ก็จะมีความเป็นอยู่ที่สบายมากขึ้นหรือมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการแบ่งปันนะคะ ทำให้บรรยากาศราบรื่นมากขึ้น ช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจหรือทำงานบริษัทนะคะ ทุกอย่างก็กำลังราบรื่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีความมั่นคงลงตัวดี บางรายก็เกี่ยวกับงานเกษตรกรรมนะคะ เรื่องของธรรมชาติ สายน้ำต่างๆ อาหารการกิน การท่องเที่ยวเดินทางนะคะ ก็โดดเด่น เรื่องไกด์ เรื่องล่ามนะคะ การทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆ ก็มีโอกาสเดินทางได้งานมากขึ้น การเงินนะคะ ช่วงนี้มีรายรับโดดเด่น สถานะการเงินก็มั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมาะกับการจัดแจงจัดการนะคะ ประหยัดเก็บออม ก็สามารถทำได้ สุขภาพนะคะ ที่ป่วยก็จะได้ยาดีรักษาหรือมีการฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วช่วงนี้เกี่ยวกับสุขภาพจิตสุขภาพกายนะคะ ค่อนข้างดี บางรายเกี่ยวกับน้ำหนักตัวเพิ่มได้ง่ายนะคะ ส่วนความรักนะคะ ที่แอบปลื้มแอบปิ๊งอยู่นะคะ จากเพื่อนก็พัฒนาเป็นแฟน หรืออาจจะมีจิตใจที่ตรงกันนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักหวานชื่นนะคะ ช่วงนี้ก็มีความชัดเจน บางคู่ก็อาจจะมีการพักผ่อนท่องเที่ยวนะคะ หรือมีการหยุดพักผ่อนร่วมกันก็เหมาะกับการเที่ยวธรรมชาตินะคะ หรือทานข้าวนอกบ้าน ก็จะเพิ่มบรรยากาศความรักให้ดีขึ้นค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไปฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ